สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden นะคะ มื้อนี้มีเมนูนี่มาฝากพี่น้องนะคะ เบิ่งค่ะ ป่นปลาเข็ง อาหารอีสานบ้านเราแซ่บๆนะคะ แล้วก็ลวกผัก ลวกผักนี่จะ ลวกโดนโพดนะคะ มันเลยออกไปทางเปื่อยแหน่จักหน่อย มาค่ะทุกคนมากินข้าวนำข่อยแซ่บๆนะคะป่นปลาเข็งค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วเด้ค่ะทุกคน 2-3 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าปลาเข็งมันก้างมันแข็งๆนะคะ ต้องระวัง เผ็ดจักหน่อยนะคะ แต่ก็แซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะเด้อ คำใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ไปซื้อข้าวเหนียวได้มาถุงบักใหญ่ อุ่นใจไปหลายเดือนนะคะ แซ่บอีหลีค่ะป่นปลาเข็ง มันจะมันพร้อมนะคะ คุยคำใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนมื้อนี้ข้อยสิมาเว้าเรื่องของน้องคนหนึ่งนะคะที่แกเพิ่งจะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศยังบ่โดนนะคะแล้วแกก็เป็นแฟนคลับของข้อยแกได้ติดตามเบิ่งคลิปของข้อยตั้งแต่เริ่มต้นจากคลิปเล่าเรื่องประวัติชีวิตจริงของเมียฝรั่งของข้อยมานะคะแล้วที่นี่แกก็เลย รู้สึกว่าชีวิตของข้อยนะใกล้เคียงกับของแกนะคะคล้ายๆกันตอนเริ่มต้นที่มาอยู่ในเมืองนอกนะคะ แกก็เลยส่งข้อความมาขอปรึกษานะคะแล้วก็ได้พูดคุยกัน ถึงปัญหาหลายๆอย่างนะคะที่แก กำลังประสบพบเจออยู่ตอนนี้นะคะแกก็เลยขอคำแนะนำ จากข้อยนะคะว่าควรจะเฮ็ดจั่งใดในเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ในส่วนตัวของข้อยข้อยก็แค่แนะนำให้น้องเฮ็ดในแนวทางที่ข้อยเคยปฏิบัติมาก่อนนะคะแต่อยากให้น้องนะเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่าเพราะว่าข้อยรู้ดีว่าบุคคลแต่ละบุคคลน่ะมีจิตใจนิสัยแตกต่างกันไปนะคะบางคนก็สามารถ ทนอยู่ได้กับเหตุการณ์เลวร้ายบางคนก็ บอบบางบ่สามารถที่จะยอมรับความเลวร้ายที่เกิดขึ้นได้นะคะอันนี้ก็เป็น วิถีชีวิตของแต่ละคนนะคะที่จะต้อง เลือกปฏิบัติให้ ไตร่ตรองให้พิจารณาด้วยตัวเองนะคะ ข้อยก็ได้แค่แนะนำน้องไปแบบนี้นะคะ บ่ว่าคนเฮาสิมีวิถีทางในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน แต่ว่ามาดามบ้านนอกก็เชื่อเสมอค่ะว่าทุกคนน่ะมีความต้องการเดียวกัน นั่นก็คือความสุขและความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัว เพื่อที่เฮาน่ะสิมีชีวิตที่ดีในบั้นปลายนะคะ มื้อนี้มาดามบ้านนอกเอาเรื่องราวของน้องสาวออกมาเผยแพร่ ก็เพราะว่าต้องการที่จะเอามาแชร์ให้คนที่เดินทางสายฝอ หรือคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ได้รู้ว่าชีวิตจริงของเมียฝรั่งที่เดินทางสายนี้มันบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรค มีปัญหา ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิทนกับอุปสรรคนั้น เฮาสิแก้ปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ พี่สาวคนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องสาว ให้ผ่านพ้นอุปสรรค ให้ผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไป ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างลงเอยในทางที่ดีนะคะ ขอให้คุณพระคุณเจ้ารักษานะคะน้องสาว ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ข้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอก ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะทุกคน สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ